โลกของเขามันอยู่กันคนละภพภูมิจะมาทำให้กันได้ยังไง
แล้วทำไมมีการสื่อสารติดต่อกันได้ล่ะ
ก็มันปัญญาอ่อนไง
เอาอย่างหมอปลายพรายกระซิบนี่ปัญญาอ่อนใช่ไหม
ใช่ปัญญาอ่อนอยู่แล้วถูกต้องเลยปัญญาอ่อนเลย
ที่ติดบอกติดต่อกับพยาน
คำถามคือเราจะพิสูจน์ได้ไงว่าเขาติดต่อได้จริง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าวิธีการที่เขาแนะนำให้เราทำมันจริงหรือไม่จริงในเมื่อมันขัดแย้งกับหลักคำสอนพระพุทธเจ้า
อย่างหมอปลานี่ก็ มโนเหมือนกันใช่ไหม
มันอยู่ที่ว่าเรื่องอะไรล่ะ
อย่างเจนยานทิพย์อย่างเงี้ย
เอามโนสิมันไม่มโนเหรอเอานี่ยังไม่รู้อีกเหรอว่ามโน
ดิวจิตสัมผัส พวกนี้ เขา
คนเรามันตายไม่ว่าจะสัตว์เดรัจฉานนรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดาเวลาตายย่อมไปสู่ที่ใหม่เสมอ ย่อมอัตภาพเกิดในการเกิดใหม่ในที่ต่างๆเสมอมนุษย์ตายก็ไปเวียนตายเวียนเกิดในทุกขติสุคติเทวดาตายก็ไปสู่สุคติทุกขติสัตว์เดรัจฉานตายก็ไปสู่ทุกขติสุคติสัตว์นรกตายก็ไปสู่สุคติทุกขติเปรตตายก็ไปสู่สุคติทุกขติ มันไปเหมือนกันหมดตามอัตภาพแห่งการตายนั่นเรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรม
แล้วเขาทำไมเขาไม่ทำบุญกันเอาเองล่ะถ้าบอกว่าทำได้ทุกที่ทำไมต้องมาพึ่งพาให้มันบานมนุษย์ด้วยอ่ะ
ใครวานให้มนุษย์ทำมนุษย์ทำบุญให้เทวดาได้เหรอ
สมมติ อยู่
ใครสอนมามนุษย์ทำบุญให้เทวดาไปเอามาจากไหน
<laughs> อย่างเช่นสายล่างทรงสายครูบาอาจารย์อย่างอาจารย์เบียร์ใช่ไหมเนาะเดิมที พวกนี้จะมีแรงครูมา ทำไมพวกแรงครูมาสนับสนุนให้ผู้หนึ่งผู้ใด เปิดศาลหรือทำบุญกุศลบอกกล่าวแก่มนุษย์ให้ทำบุญกุศล ทำไมพวกเทวดาครูบาอาจารย์เหล่านั้นไม่ทำกันเองล่ะ ทำไมต้องมาพึ่งมนุษย์
ใครทำ ใครพึ่งมนุษย์
<laughs>
ใคร
อย่างเช่นโลกวิญญาณสายครูบาอาจารย์ต่างๆเนี่ยสายมูต่างๆเนี่ย ทำไมต้องมาบอกให้พูด
สายมู
ไม่ใช่อย่างเช่นพวก มาปฏิบัติธรรมมาทำอะไรดีๆเนี่ยต่างๆเนี่ยที่เขาบอกว่ามีครูบาอาจารย์มาแนะนำให้ทำอันนั้นให้ทำอันนี้ให้สร้างอันนั้นให้สร้างอันนี้ ให้มาทำ ให้มาสอนคนให้ปฏิบัติธรรมอย่างนั้นอย่างนี้ ทำไมตัวครูบาอาจารย์เหล่าเทพเทวาเหล่านั้นน่ะทำไมเขาไม่มาสอนเองทำไมต้องมา พึ่งพานคล้ายๆกับว่า เป็น ทำบุญซึ่งกันและกันเนี่ยเชื่อมต่อในการทำบุญทำไมพวกอาจารย์เหล่านั้นโลกวิญญาณทำเขาไม่ทำกันเอง
ใครสอนมาเนี่ย
ถ้าบอกว่าทำ
ใครสอน
ฮะ
พระพุทธเจ้าเคยตรัสอย่างนี้เหรอ
แล้วพระพุทธเจ้าตรัสยังไงเนี่ย
ก็ไอ้ที่เราพูดมาเรามาจากไหนล่ะเอามาจากไหนของคำสอนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเคยสอนแบบนี้เหรอ ว่าเขามาขอให้มนุษย์ทำบุญให้เขาอะไปเอามาจากไหนและเขารับบุญยังไงได้บุญยังไงอธิบายหน่อย
สมมุติ เป็นอาจารย์ครูบาอาจารย์ผู้หนึ่งซึ่งละจากโลกมนุษย์ไปแล้ว แต่ว่า โดยบุญกรรมตัวเองนั้นมีไม่มากพอจึงไปจุติณที่ที่หนึ่ง เปรียบเหมือนป่าหิมพานต์ แต่ว่าไปบำเพ็ญเพียรแต่ว่าตัวฉันต้องการเพิ่มบุญบารมีอีก แต่ว่าฉันมีศิษย์ลูกศิษย์ไว้ที่เป็นลูกโลกมนุษย์อยู่ ศิษย์ผู้นั้นก็สามารถมีฌานติดต่อกับอาจารย์ผู้นี้ได้ อาจารย์ผู้เป็นอาจารย์ผู้นี้จึงมาติดต่อกับมนุษย์ผู้ที่มีฌานผู้นี้ แล้วก็มาบอกให้ ทำบุญทำกุศลนำพาผู้คน มาปฏิบัติธรรมมาทำบุญทำกุศลทำความดีต่างๆนี่ เหตุคำถามก็คือทำไมอาจารย์ไม่ทำเอง
ก็นั่นน่ะสิแล้วทำไมไม่ทำเองอ่ะ
ก็ผมถามอาจารย์เบียร์นี่ไง
ก็มันมีที่ไหนล่ะก็มันไม่มีไงก็ทำไมเขาไม่ทำเองล่ะก็ในเมื่อเขาอยู่ในโลกของเขามันอยู่กันคนละภพภูมิจะมาทำให้กันได้ยังไง
เดี๋ยวทำไมมีการสื่อสารติดต่อกันได้ล่ะ
ก็มันปัญญาอ่อนไง
อย่าง เอาอย่างหมอปลายพรายกระซิบนี่ปัญญาอ่อนใช่ไหม
ใช่ปัญญาอ่อนอยู่แล้วถูกต้องเลยปัญญาอ่อนเลย
ที่ติดบอกติดต่อกับพยาน
คำถามคือเราจะพิสูจน์ได้ไงว่าเขาติดต่อได้จริง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าวิธีการที่เขาแนะนำให้เราทำมันจริงหรือไม่จริงในเมื่อมันขัดแย้งกับหลักคำสอนพระพุทธเจ้า
อย่าง อย่างหมอปลานี่ก็ มโนเหมือนกันใช่ไหม
มันอยู่ที่ว่าเรื่องอะไรล่ะ
อย่างเจนยานทิพย์อย่างเงี้ย
เอามโนสิมันไม่มโนเหรอ
เดียวจิตสัมผัส
เอานี่ยังไม่รู้อีกเหรอว่ามโน
พวกนี้ เขามีผลงานเกิดขึ้นให้เห็นเป็นประจักษ์นะว่าทำได้จริง
เช่น
อย่างเช่น ศพบางศพอย่างเงี้ยเจนยานทิพย์สามารถบอกชี้เป้า บอกได้เลยว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนเนี่ย
แน่ใจเหรอ ศพแตงโมมันยังชี้ที่ผิดอยู่เลยนะ ไหนอะชี้ถูก
เอา ก็ข่าวเขาบอกออกมาอย่างนั้นไงว่าเขาบอกว่าอยู่ตรงนั้นตรงนี้ไง
มันยังมั่วอยู่เลยเขาออกทั้งประเทศมาไปชี้จุดหนึ่งศพไปโผล่อยู่จุดหนึ่ง ไหนอะประจักษ์เลยประจักษ์ในความอับอายขายขี้หน้าประชาชี ไม่ได้ดูข่าวเลย ไหนอะประจักษ์ทำไมไม่เข้าโรงพักไปล่ะไปชี้ให้หน่อยสิฆาตกรอยู่ตรงไหนหลบซ่อนอยู่ตรงไหน
อืม
มันไม่เห็นหาเจอเลยถ้ามันหาเจอจริงอะประจักษ์อะไรประจักษ์ต้องประจักษ์อยู่นู่นโรงพักนู่น เวลาเขาทำคดีกันทำไมไม่ไปช่วยล่ะ หาให้เจอสิฆาตกรต่อเนื่องมาอยู่ที่ไหนบ้างอะไรไปยังไงไม่เห็นมีใครเจอสักคนไหนยานตรงเตงล่ะสิไม่เห็นจะเป็นยานทิพย์ตรงไหนเลย มันมโนเพ้อพบมันมีจริงที่ไหน
เอา
มันเพ้อเจ้อกันไปแต่ละอย่างแต่ละอย่าง
ก็ก็ ชื่อเขา ก็ชื่อของเขาไงเขาบอกอย่างนั้นไง
แล้วเราเชื่อเขาได้ยังไงมันไม่ถูกต้องเนี่ยพอกับไอ้ฮวงจุ้ยอะไรเนี่ยไอ้60 ล้านเนี่ย เรื่องเดียวกันพอกันเลยเนี่ย
ก็ไม่ได้เชื่อ ก็ไม่ได้เชื่อแค่ฟังไว้
มียานเหมือนกันเนี่ยในการหยั่งรู้เนี่ย อ้าวไม่ได้เชื่อแล้วทำไมบอกว่าพยักเป็นประจักษ์พยานอะไรมีผลงานประจักษ์ชัดเจนไหนประจักษ์ชัดเจนไหนไหนขอดูหน่อย
ก็เขา ก็เขาชี้จุดถูกไงมีข่าวข่าวออกมา
ไหนอ่ะ ก็ยกตัวอย่างมาสิไหนว่าถูกมันไม่เห็นมีข่าวไหนว่าถูกมันมีแต่ข่าวว่าชี้ผิด คนยังเอาไปด่ากันตั้งเยอะตั้งแยะว่าชี้ผิดที่มั่วซั่วไปหมด ไหนล่ะ ตรงไหนได้ไหมสรุป
อืมยังไม่ได้อ่ะ
ยังไม่ได้เพราะอะไรเพราะไม่เข้าใจตามหลักปฏิจจสมุปบาทไงประเด็นน่ะ ไปศึกษาปฏิจจสมุปบาทจะได้รู้ว่าทำบุญตรงไหนมันก็ได้ตรงนั้น
อืม
และเราคุยคำว่าทำบุญตรงไหนมันได้ตรงนั้นเนี่ยเราคุยภายใต้อะไรภายใต้ของความเป็นคน เขาคุยกันพระพุทธเจ้าบอกว่ามีเศษอาหารในจานเนี่ยเพียงเล็กน้อยเนี่ยแล้วสาดลงให้สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยยังเป็นทางมาแห่งบุญ
ตอน
ดังนั้นการทำบุญตรงไหนย่อมได้บุญตรงนั้นถ้าเราเป็นมนุษย์ทำตรงไหนก็ได้หมด
ตอนคุยทีแรกไม่ได้บอกไม่ได้เอ่ยไม่ได้ลงชื่อเลยว่าเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นอะไร พูดโดยรวมเลยว่าคือทั้งหมด ก็เปรียบเหมือนสรรพสัตว์ทั้งหมดนั่นแหละ
เราพูด คนที่ถามเขาเป็นคนเขาไม่ได้เป็นวัวเป็นควาย คนที่ถามเขาเป็นคนดังนั้นเขาถามถึงตัวเขาเองว่าทำบุญตรงไหนถึงจะได้บุญ เขาเป็นคนคนที่เขาถามเขาเป็นคน ดังนั้นจะให้ตอบได้ยังไงว่าอ๋อเป็นเทวดาเป็น
อืม
เขาเป็นคนเขาจะไปถามถึงเทวดาเพื่ออะไร
แล้วทำบุญตรงไหนก็ได้บุญ ทำบุญกับคนไม่มีคุณล่ะได้บุญไหม
เอาย่อมได้สิทำไมจะไม่ได้
อืม
ทำบุญกับคนเลวคนชั่วแค่ไหนก็ตามย่อมได้บุญถ้าเรามีเจตนาดีในการทำเจตนาเป็นตัววัดกรรม
มันได้คุณยังไงไหน อืมไหนลอง เล่าให้ผมฟังที่ว่ามันจะได้ยังไงผมไม่รู้นะเนี่ย
ทำบุญกับคนไม่ดีอ่ะทำไมมันจะไม่ได้ก็ถ้าเราปรารถนาดีกับเขาย่อมได้บุญ แม้แต่ทำบุญกับคนที่เป็นฆาตกรก็ตามแต่เรามีเจตนาดีกับเขาว่าเราอยากให้ข้าวให้น้ำเขากินในขณะที่เขากำลังลำบากลำบนมันจะไม่ได้บุญได้ยังไงในเมื่อเรามีจิตเมตตา